สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ทุกสำนักทุกค่ายนะครับ วันนี้มาดูงานกลางคืนนะครับ50ติด50ลาก ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับ วันนี้ เจอของแท้ ลิกละมาดู ว่าจะเป็นยังไงมาติดตามชมครับสำหรับคลิปนี้ เอา50ดึง50รอบมิดไนท์ครับ ป๊าบ ป๊าบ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 โอ้โห ขึ้นนะครับขึ้นนะครับ เรียบร้อยดีครับ คลิปนี้ขึ้นแล้วเหลืออีกรถอีกคันหนึ่ง ขอบคุณ FC ครับทุกท่านนะครับที่ตามชมนะ ต่อไปไปดึงรถเกี่ยวต่อแล้วครับผม เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ฝากผลงานไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะชุดต่อไปลากรถไถลากรถเกี่ยว